ชวนคลับอัพไซด์
ชวนคลับอัพไซด์แต่ตอนนี้นะฮะ สายตาที่มองมานะครับ พูดเลยว่าหวั่นใจมากๆนะฮะ
อ่ะคุณหยิมและคุณอันมาจาก Amorini Gems แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า
คุณหยิมและคุณอันจาก Amorini Gems นะครับ วันนี้มาแบบ
ครับผม
สีแดงแรงใจแบบแพ็คคู่งี้
ครับผม
เออ เป็นสีแดงแรงใจ
เห็นแล้วอยากจะจองตั๋วเครื่องบินเลยครับโทษที
ไปไหนฮะ
อ่านี่เหมือนแอร์เอเชีย
อ๋อ มันไอเชีย
<laughs> แม่เออ
ผู้โดยสารรัดเข็มขัดอ่ารัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะเอ่อเราจะทำการบินแล้วค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เลย
ครับผม
ต
landing แล้วนะครับผม
ึงๆนะฮะอ่ะ
อืม
วันนี้สองสาวมาเจอกัน ได้ข่าวว่ามีเครื่องประดับสไตล์แบบ
ครับ
แบบว่า luxury มาฝากกันด้วยใช่ไหมครับ คุณหยิมคุณอัน
โอ้โห
ใช่ค่ะอยากจะบอกว่าชิ้นนี้คือสวยมากเก๋มากสายซีรีส์สายแบบศิลปินท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็คือแบบตามได้เลยนะคะชิ้นนี้
อ่า นี่นะคะ ต้องบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยคือก็จะมีความคุ้นเคยคุ้นชิน เอ๊ะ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 เห็นที่ไหนมาก่อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าศิลปินท่านหนึ่งเขาก็ใส่ไง
เออ
อ่าอ่าบรรยายบรรยายสรรพคุณของชิ้นนี้ให้ฟังหน่อยดีกว่าครับคุณหญิงคุณอัน
แก้ท้องผูกนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยา เออใช้คำว่าสรรพคุณได้ยังไงวะ
<laughs> เออ บรรยายความพิเศษของชิ้นนี้หน่อยฮะ
เออรายละเอียดเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะสำหรับสร้อยชิ้นนี้นะคะ จะเป็นสร้อยแบบรูปใบพัดเลย ถ้าเกิดใครเป็นสาวๆแบบเกาหลีเกาใจเนาะน่าจะเห็นกันบ่อยๆนะคะนางเอกซีรีส์ก็ใส่หรือว่า K-pop Idol ต่างๆนะคะ ก็ใส่จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ใส่แล้วก็ขึ้นคอมากๆสวยมากเข้ากับทุกลุคเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีประดับเพชรนะคะ เพชรรวมถึง สิบสาม ตังเลยค่ะ
อื
อ่ามีเพชรรวม สิบสาม ตังตัวตัวเรือนของตัวจี้ที่เป็นรูปใบพัดเนี่ยครับ
ม ครับ
ทำจากวัสดุอะไรครับคุณอัน
ตัวนี้นะคะเป็นตัวเรือน สิบแปด เค ตามมาตรฐานจิวเวลรี่เลยค่ะ แล้วก็เป็นสี pink gold ที่เข้าได้กับทุกสีผิวเลยค่ะ
อืม
อ่าอันนี้คือเขาตอบโจทย์มาอยู่แล้วเนาะ
ครับผมพี่พี่ลองดูสิ
อ่า
เอาไหม
ทำไมฮะ
อืมได้อยู่นะกับพี่อ่ะ
อ่าไม่ใช่แกเซ
เออ
ลาซิเซลาลาลาลิเซ
ใครอ่ะ
เออ
นักร้องท่านหนึ่งเปิดสนนราคามาหน่อยดีกว่าครับสำหรับจี้ชิ้นนี้เท่าไหร่ยังไงบ้างครับคุณอัน
ครับผม
ได้ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะเป็นจี้ใบพัดพร้อมสร้อยคอเลยค่ะราคาปกตินะคะจะอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาทค่ะแต่ว่าทั้งเซตนี้นะคะราคาพิเศษเพียงสองหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะแล้วก็มีแค่เซตเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่า
สองหมื่นห้าพันแปดเท่านั้นตั้มได้ทั้งเซ็ตเลย
โอ้โห จาก สามหมื่นเก้าพัน นะเหลือ
ใช
สองห่มื่นห้าพันแปดร้อย บาท มีเซตเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ
เหลือราคาแค่สองหมื่นห้าพันแปดร้อยได้ทั้งเซ็ตนะฮะคำว่าทั้งเซ็ตคือหมายถึงสร้อยกับจี้เนาะสำหรับตัวหุ่นคอสีดำไม่ให้เนาะ
อ่า ครับ ครับ อ่ะอันนั้นครับ
หุ่นคอสีดำเป็นของทางร้านเนาะ
ไม่ใช่ค่ะตรงนั้นต้องโพเดียม ก่อน
บางคนบอกอ้าวนึกว่าได้หุ่นคอสีดำด้วยค่ะอยากได้อย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
ไม่ได้เนาะ
จี้กับสร้อยพอฮะ
อาจี้กับสร้อยพอหุ่นคอขอให้เก็บไว้ที่ร้านดีกว่านะฮะ
ครับผม อ่านะฮะ ชิ้นเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ
ใช
ก็ไป่ใส่แบบ Taste Like Venom กันได้นะครับ ผม
Oh my god
<laughs> Taste Like Pink Venom
อ่าใบกันสุดๆขนาดนี้ต้องมีแล้วแหละคุณผู้ฟังสักหนึ่ง
นะครับผม เออ สักหนึ่งนะฮะ
นะครับเป็นการแบบว่าเอาไปเอ่อเสริมคอโล่งๆของคุณนะครับให้ให้ของคุณนั้นดูอ่าสวยสง่างามระหงมากขึ้นเออ
ครับ เออ
อย่างนี้ดีกว่านะฮะอ่ะสำหรับชิ้นนี้
ครับ
สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ถ้าสนใจสามารถ ซีเอฟ
อืม
หรือติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างครับ คุณหญิงคุณอัน
ได้ค่ะ สามารถเอ่อแคปภาพนะคะ หรือว่าทักเข้ามาได้นะคะที่ Facebook Amorini Gems ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจ Amorini Gems หาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ at Amorini Gems ค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เช่นกันค่ะ
จ้าเราสามารถที่จะไปถึงได้ภายในหกโมงเย็นใช่ไหมครับ
อืม
คุณหญิงคุณอัน
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นพรุ่งนี้ก็ยังทันนะคะ
อ่า
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่า
อ่า พรุ่งนี้วันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่นแล้วนะ สามสิบ กันยาไง
ใช่นะฮะ ต้องรีบกันหน่อยละกันนะ
เออ
อ่ะ เผื่อว่าใครที่กลัวว่าเย็นนี้รถติด เดี๋ยวไป ซี เอฟ กันก่อนได้
อ่า ก็สามารถ
inbox ไป
inbox ไปจองน้องไว้ก่อน
เออ
วางมัดจำเล็กน้อยไว้ก่อนได้เลยเนาะ คุณหญิงคุณอันเนาะ
อยากได้เส้นนี้มาก เล็งอยู่นานแล้วค่ะโอ้
ได้เลย
เดี๋ยวมัดจำไป แปดหมื่น เลยค่ะ
มัดจำแปดหมื่นค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ
ปิดร้านเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
ปิดร้านเลยค่ะ ได้แปดหมื่น
<laughs> นะฮะ
อ่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณคุณหยิมคุณอันมากเลยนะครับ
เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีโปรโมชั่นใหม่ แล้วก็อยากจะบอกว่ามีคอลเลกชันใหม่ที่แบบดีมาก มี support ทุก
อืม
rate ราคาเลย ถ้าใครที่ฟังกำลังหาแหวนแต่งงานเรียกได้ว่า
อืม
ช่วงนี้เรายังไม่ได้โพสต์เนาะ ถ้ามีเวลาเข้ามาชมที่ร้านแล้วก็ เอฟ ก่อนได้เลยค่ะ
อ่า
อ่า เพราะว่าช่วงนี้คือของเข้ามาเยอะไง กว่าจะถ่ายรูปชิ้นเสร็จเนี่ย
ครับผม
ก็บางครั้งน้องขายออกไปแล้วก็มีเหมือนกัน
อืม อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว
เอ
ใช
แวะไปเจอกัน
อ
่
ได้ที่โชว์รูมนะฮะ Amorini Gems เยื้องกับ เอ่อ เยื้องกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะครับ
ใช่เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณหยิมคุณอันมากเลย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ค่ะ
ับ
เห็นไหม น่ารักกรุบกริบเลยทีเดียวแหละนะฮะ อ่ะย้ำกันนะสำหรับเส้นนี้นะครับ
อ่าฮะ
สร้อยพร้อมจี้นะฮะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เส้นเดียว ราคาพิเศษแบบนี้นะฮะรีบไป
ใช่
ซี เอฟ กันได้เลยนะครับ
ที่ Amorini Gems นะครับ คุณผู้ฟังอย่าลืมไป
ครับ
ซี เอฟ กันเยอะๆนะ
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด นะฮะ แล้วก็ Facebook Amorini Gems หัดใหญ่นะจ๊ะ
ส่วนใครอยากจะได้มากๆ แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะอ่าเป็นเจ้าของน้องไปก็แนะนำว่าให้มาจำสัก
อืม
แปดหมื่น เหมือนที่ตั้มบอก
เออ มัดจำไปก่อน
อันนี้คือทาง Amorini จะให้
กลม
priority ลำดับศูนย์แก่คุณเลย
ๆไม่ติดนะฮะ
ไม่ติดเลยจริงๆ
อินบ็อกซ์ไปแฟนเพจ Amorini Gems หัดใหญ่ไปจ้า
อ่าไปเลยจ้า ไปฟังเพลงจาก The Toys กันก่อน เอ้ยเพลง The Toys ร่วมโครงการกับเราเนาะ
เออ ใช่ของ อ่า What the Duck ใช่ได้
What the Duck ได้นะ นี่คือก่อนฤดูฝนครับ
ไปจ้า